เริ่มจาก downward facing dog นะคะ หายใจเข้าย่อเข่ามองไปด้านหน้าแล้วจำไปด้านหน้าค่ะแล้วนั่งลงค่ะ มือวางข้างสะโพกนะคะเหยียดขาไปค่ะยืดไหล่แล้วม้วนหลังม้วนไหล่ไปด้านหลังค่ะ วางมือหันไปด้านหน้านะคะ แล้ว กด ติดหน้าอกนะคะหายใจเข้าหายใจออกลึกๆเยอะนะคะ 1 2 3 3นิ้วเกี่ยวนิ้วโป้งเท้าค่ะหายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกวางศอกพักตัว 1 2 3 4 5ค่ะหายใจเข้ายกศีรษะขึ้นหายใจออกค่ะ2 option นะคะเราจะจับขอบเท้า จับขอบเท้าแบบนี้ หรือจะจับขอบเท้าแบบนี้ก็ได้นะคะหายใจเข้าพักตัว 1 2 3 4 5ค่ะหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเปลี่ยนตรงนี้ jump back นะคะ ไขว้ขานะคะ วางมือแล้วยกขึ้น แล้วยกก้นขึ้นสูง หายใจออกก้าวกระโดดไปไปที่ศอก หายใจเข้า up dog หายใจออก downward facing dog ค่ะ แล้วย่อเข่าค่ะ จำไปด้านหน้าค่ะ ระวังลง แล้ว วางขาไปด้านหน้าค่ะเหยียดขาไปด้านหน้าเราจะ วางแขนไปด้านหน้านะคะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆยกสะโพกขึ้นเราทิ้งศีรษะลงค่ะหายใจเข้าหายใจออกค่ะ วางสะโพกลงค่ะ งอเข่าขวานะคะแล้วดึงปลายเท้าขวาไปด้านหลังค่ะ กระดกเท้าที่อยู่ด้านหน้านะคะหดท้องแล้วยืดไปด้านหน้านะคะพยายามไม่เอียงลำตัวนะคะ ถ้าไหวนะคะ ถ้าใครไหวคล้องเท้าไว้เลย หายใจเข้าหายใจออกพักตัว 1 2 3 4 5หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกเปลี่ยนข้างค่ะ เหมือนเดิมนะคะเปลี่ยนข้างนะคะเหมือนเดิมจับขอบจับเท้าจับขอบเท้าหรือประสานมือเอาที่ไหวนะคะแล้วพับลำตัวลง 1 2 3 4 5หายใจเข้า หายใจออกแล้ว cross ขาค่ะหายใจออก jump back หายใจเข้า upward หายใจออก downward facing dog หายใจเข้ามองไปด้านหน้าแล้วกระโดด jump ทีนี้ชันเข่าขวาแล้วเปิดเข่าขวาไปด้าน หายใจเข้าพับตัวลง 1 2 3 4 5หายใจเข้าหายใจออก ดึงเข่าดึงมานิดนึงนิ้วโป้งเท้าชี้ไปด้านหน้ายกตัวขึ้นไปทับส้น หายใจเข้าค่ะหายใจออกเราจะนะคะดึงเข่าเข้ามานิดเดียวค่ะนิ้วโป้งเท้าชี้ไปด้านหน้าค่ะยกตัวขึ้นทับส้นเท้าค่ะมือขวาจับข้อมือซ้ายค่ะ หายใจออกพับตัวก้มลง 1 2 3 4 5หายใจเข้า เปลี่ยนข้างค่ะ ลงมานั่งธรรมดาส่งขาขวาไปด้านหน้าเปิดเข่าซ้ายไปด้านข้างค่ะ หายใจตั้งเข่าซ้ายขึ้นหายใจเข้า หายใจออกแล้วพับตัวก้มลง 1 2 3 4 5ยกลำตัวขึ้นหายใจออกต่อที่บีค่ะดึงเข่าซ้ายกลับมาขึ้นไปนั่งทับส้นเท้าค่ะ มือซ้ายจับข้อมือ แล้วก้มตัวพับลง 1 2 3 4 5หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆลงมานั่งค่ะ jump back ค่ะ หายใจออก jump back หายใจเข้างอศอก Up dog downward facing dog นั่งลงทับส้นเท้า slow down สู่ child pose ค่ะค้างไว้3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับแอชชังก้าแบบง่ายในวันนี้นะคะลองฝึกกันดูนะคะแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย